ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมาย ในประเด็นที่เกี่ยวกับ ตะวันออกกลาง ซึ่งผมอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ย ทุกท่านคงตามอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น สภาพ ผมคิดว่าหลายท่านคงมีความกังวลพอสมควร เรา คงต้อง จับตามองอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะครับ ไม่สามารถ บอกได้ว่า อะไร หรือว่าควรจะเป็นอะไร สถานการณ์ก็ อย่างที่เห็นทุกอย่างก็เกิดขึ้น แต่ในส่วนที่เกี่ยวกับ เรื่องราวโดยทั่วๆไป ก็ ปกติ ที่ผมอยู่นี่ปกติ งานก็มีการจัดปกติทุกอย่างปกติ ดังนั้น สถานการณ์ของแต่ละประเทศอาจจะมีความแตกต่างกัน ส่วนประเทศที่ผมอยู่มีความปกติ งานวันชาติของสถานทูตอื่นๆก็ จัด เหมือนเดิม งานต่างๆก็จัดเหมือนเดิม ซึ่ง แสดงให้เห็นว่า สถานการณ์ ของที่นี่ เป็นสถานการณ์ที่ ดีเยี่ยม ดีเยี่ยมมากๆ ร้านค้าต่างๆก็เปิด ร้านอาหารต่างๆก็เปิด นะครับ ส่วนแน่นอนคนก็พูดคุยกันมากมายมหาศาล นั่นก็เป็นเรื่องราวของ สิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่มัน เป็นเรื่องที่เกิดอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของ con center con ก็คือการหลอกลวง con center หรือที่เราเรียกว่า call center call center ที่เป็นเรื่องของการโทรศัพท์เนี่ยก็ใช่ทั้งสองอันเนี่ยอันเดียวกันนะตอนนี้ คือเป็น call center ที่เป็น con center ก็คือว่า ใช้ โทรศัพท์มือถือเนี่ยหลอกลวง ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ได้รับการติดต่อจากคนที่รู้จักหลายท่าน ส่งข้อความมาบอกว่าโอ้ยช่วยหนูหน่อยอะไรทำนองเนี้ยถูกหลอกแล้ว แล้วก็ ไม่มีเงินกินข้าว เนี่ยนะฮะ <laughs> หลากหลายหลากหลายหลากหลาย ก็บางทีก็แคปหน้าจอส่งมาให้ดูเนี่ยนะเป็นข้อมูลในการติดต่อกันนะครับ เนี่ยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ผมก็จะยืนยันอยู่ตลอดอันนี้มันมิจฉาชีพมิจฉาชีพมิจฉาชีพ คือ เป็นสิ่งที่ มันก็ คนมีหลากหลายคนที่อยู่ในอาชีพ ที่สุจริต ก็ใช้ชีวิตอย่างสุจริต ส่วนคนที่ ทุจริตหรือมิจฉาชีพ ก็มีความฉลาด ที่ เป็น ด้านลบ เป็นเรื่องของการโกงผู้คน ดังนั้น เรามีหน้าที่ที่จะต้อง ปกป้องตัวเอง ปกป้องสิทธิของเราเองไม่ให้ คนอื่นมาหลอกลวงทรัพย์สิน หรือว่า ทำไม่ดีไม่ร้ายด้านใดด้านหนึ่ง การหลอกลวงก็มีหลายแบบหลอกให้พูดคุย แล้วก็แบล็กเมย์หรือหลอกให้ลงทุน หรือหลอกให้กู้เงินทำนองนี้ซึ่งเข้าใจว่าที่เกิดขึ้นเพราะว่า ผมก็ยอมรับว่าหลายท่านก็อาจจะมีความต้องการเงินอย่างเช่นเรื่องของการกู้เงินออนไลน์ผมก็ถามคนไทยที่มา พบปะมาทานข้าวด้วยกันว่ามันมีจริงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เพราะผมไม่รู้จักโลกพวกนี้ นะครับแล้วก็ เขาก็บอกว่ามันมีจริงแต่ว่าก็นั่นแหละนะแต่ความที่ผมไม่รู้จักโลกพวกนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะ ให้คำแนะนำอะไรได้มากนักเว้นแต่ว่าผมก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของการหลอกลวง ซึ่งก็น่าจะใช่นะครับดังนั้นทุกท่านก็ต้อง ระมัดระวังตัวไว้อย่างเช่นเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดีย ก็จะมีคนมาขอ add เป็นเพื่อนโอ้ยมากมายมหาศาลแต่เราดูเอ๊ะทำไม รูปแต่ละรูปของเขานี่มันเหมือนกับคน ก่อนๆนู้นที่ add มาอยากจะขอ add มาเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่ามีกลุ่มคนที่ทำเรื่องนี้เป็นล่ำเป็นสันอยู่ แล้ว ก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศอื่นก็มีท่าน ทูตเพื่อนกันเนี่ยท่านทูตมาเลเซียที่อยู่ที่ เปรูท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีคนมาเลเซียถูกหลอกไปเป็น call center ที่เปรู กลางวันก็นอนเพราะว่าเวลา ของประเทศไทยเวลาเอเชีย เวลามาเลเซียกับลาตินอเมริกาเนี่ย แตกต่างกันเที่ยงเมืองไทยที่นู่นเที่ยงคืนอย่างเงี้ยดังนั้น พวกหลอกลวงมนุษย์หลอกลวง con center เนี่ยหรือว่าจะเรียกว่า call center ก็ได้ ก็ใช้วิธีการแบบนี้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ เกิดขึ้นมากมาย ทำให้คิดว่าเทคโนโลยี มีข้อดี ในข้อดีของเทคโนโลยีมันก็มีสิ่งที่ ต้องระวัง ถ้าเราใช้เพื่อหาข้อมูลหาความรู้ เทคโนโลยีนั้น สมควร แต่ถ้าใช้เพื่อเอาไปทำอย่างอื่นแล้วเนี่ยก็ ไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ ไม่เข้าใจนะตัวผมเองผมไม่เข้าใจในเรื่องของคนที่ พยายามมาหลอกลวงคนว่าทำไมอาชีพ อื่นมากมายมหาศาลก็มีอยู่ทำไม ไม่คิดจะทำอะไรที่สุจริต ถึงมาหลอกคนแบบนี้ ก็น่าเสียดายเพราะหลายคนรู้ไม่ทันบางคน เสียรู้เนี่ย เสียทรัพย์สินเงินทองบางคนเสียน้อยหน่อยก็ยังพอกลับตัวได้บางคนเสีย มากมายมหาศาลจนสิ้นเนื้อประดาตัว นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามนุษย์ไม่ควรจะทำ กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คือ ต้องมีความ เห็นอกเห็นใจกันนะ เรา ที่นี่ก็จะ มีแบบเนี้ยอย่างผมก็จะมี กลุ่มสวดมนต์ของผมซึ่งตอนหลังเนี่ยผมได้ไป เข้าไปในกลุ่มอื่นๆอย่างเช่นทางศรีลังกาเนี่ยผมก็เข้าไปทาง บางประเทศผมก็เพิ่งรู้ว่า ก็มีชาวพุทธเช่นกัน เขาก็เล่าให้ฟังว่าชาวพุทธของเขาก็เป็นพลเมืองส่วนน้อยของประเทศ แต่ก็มีความเข้มแข็งเพราะว่าสามารถที่จะ มีพระ มา จำพรรษาได้แล้วก็มีการ ดูแลได้เนี่ยทั้งที่คนก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยนักก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าการรักษา รากเหง้าของสังคมมีความสำคัญแล้วผม ไปศูนย์ meditation center ของบังคลาเทศนี่ ผมซาบซึ้งดีใจกับคนบังคลาเทศที่เขาพยายามรักษา วัฒนธรรมดั้งเดิมอย่างเช่นสอนลูกสอนหลานให้ เห็นประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าหากคนจำนวนมาก ไม่เชื่อมั่นในเรื่องของความดีความงามมีจิตใจที่sarcastic ก็ ถามว่าผิดไหม เขาก็มีสิทธิเสรีภาพในความเชื่อของเขาแหละแต่ว่า สังคมคง ถดถอยไปพอสมควร และพอผมเห็นคนบังคลาเทศที่สอนลูกสอนหลานตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ให้เชื่อมั่น ใน ธรรมะ ในคุณงามความดีผมดีใจมากๆนะแล้ว มีอะไรที่จะสามารถที่จะสนับสนุนเขาได้พร้อมเสมอเลย ก็เป็นช่วงแรกดังนั้นผมก็จะจัดงานในเรื่องของ การทำบุญสามัคคี มีไทย ศรีลังกาบังคลาเทศ บังคลาเทศก็เพิ่งจัดงานกฐินไป ทางศรีลังกาก็จัดงานกฐินไป ไทยก็สำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าการจัดงานกฐินเนี่ยจะถูกต้องตามพุทธบัญญัติหรือเปล่านะเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่มั่นใจตอนหลังผมก็ไม่ได้ศึกษาลึกซึ้งเท่าไหร่แต่ว่าความรู้สึกก็ยังมีความสงสัยอยู่ดังนั้นผมก็จะไม่จัดในเรื่องที่ผมยังสงสัยอยู่แต่ว่าถ้าท่านใดจัดผมก็ยินดีสนับสนุนอย่างน้อยก็เป็นเรื่องของการทำบุญแหละ จะถูกต้องอะไรหรือเปล่าท่านก็ ที่จัดไปท่านก็ดูแลในส่วนนั้นไปแต่ผมเนี่ยมีจิตศรัทธาผมก็ทำเท่าที่ผมจะทำได้แต่ในงานที่ผมทำก็จะเป็นเรื่องของการ ทำบุญ คนเรามีสิทธิ์ที่จะทำบุญได้ ดังนั้น ในช่วงเวลาอีกไม่นานอีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะจัดทำบุญก็จะมีพระนิมนต์พระมา6รูปพระไทย3ศรีลังกา2บังคลาเทศ1ผมก็จะจัดงานที่เป็นลักษณะที่ว่า ก็จะไล่ ระดับพรรษาของท่านตามอาวุโสพันเต seniority นะครับว่าท่านมีอายุพรรษา how many reigns ท่านก็ตรงนี้แหละฮะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเริ่มต้นหลังจากนั้น เชื่อว่าเมื่อมีการปฏิสัมพันธ์กันมีอะไรที่เราจะ ร่วมมือกันช่วยเหลือกันได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทางคณะชาวพุทธของบังคลาเทศก็ เหมือนกันว่า โอ้ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ชั้นนำในเรื่องนี้นะฮะก็อยากจะให้ไทยเนี่ยมีบทบาทนะครับบทบาทซึ่งเป็นสิ่งที่ผมก็พยายาม ทำอยู่เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ช่วงไหนที่ผมมีเวลาว่างผมก็จะแวะไปถวายจังหันที่วัด ศรีลังกาผมไปบ่อย หรือต่อไปก็จะเป็นวัดบังคลาเทศก็จะไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับไปเพื่อ แสดงให้เห็นว่า เราพร้อมสนับสนุนนะครับมีอะไรที่ผมพร้อมสนับสนุน ทำได้ผมก็จะทำให้ทันทีนี่ก็ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงนี้ในช่วงของฤดูกาลเปลี่ยนไป มีฝนตก2 ครั้งละ รู้สึกแปลกๆเพราะว่าก่อนนั้นไม่เคยมี ครับ อาจจะได้มีโอกาส กลับไปที่เมืองไทยในช่วงสั้นๆนะครับก็ เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าการอยู่ต่างประเทศนานๆเราก็ไม่ได้ อยู่ใน environment ที่เป็นแบบไทยนะฮะดังนั้นการได้กลับไป 2-3 วันไปประชุมไปอะไรเนี่ยไปอัปเดตตัวเอง เราก็จะได้ความรู้มาเพื่อที่จะทำงานทำหน้าที่ให้ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ